สวัสดีครับ คลิปนี้เว็บ Arduino ไทยจะมาสอน การใช้งาน Real Time Clock นะครับ โมดูล DS3231 นะครับผม ชุดนี้เลย DS3231 ชุดนี้ครับ จะมีแบตเตอรี่สำรองมาให้นะครับ การใช้งานเบื้องต้นนะครับ การใช้งานเบื้องต้น ต้องมีโค้ดตัวอย่างก่อนนะครับ โค้ดตัวอย่างก็สามารถโหลดได้จาก หน้าเว็บเลยนะครับ ที่ส่งลิงก์ไว้ให้แล้ว หลังจากเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ
When she with you, watch her tighten up like she rep Tennessee. Woo! Now why is that the case? You giving all that time, shit, I barely give her face. She wanna eat off me, I give her
หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ นำ ชุดไฟล์ชุดนี้นะครับ แตกไฟล์ออกมานะครับ แล้วก็นำไปไว้ใน library ของโปรแกรม Arduino นะครับ ถ้าของท่านใด setup ไฟล์ .exe ไว้นะครับ ตัว library Arduino ก็จะอยู่ใน Drive C โปรแกรมไฟล์นะครับ แล้วก็ library แต่ของผม โหลดไฟล์ .zip มานะครับ ไฟล์ก็ผมแตกเอาไว้ที่หน้า desktop แล้วก็ไปที่ library นะครับ แล้วก็นำไฟล์ชุดนี้นะครับเข้ามาไว้ในโฟลเดอร์ของ Arduino นะครับ แล้วก็ library ครับ ทีนี้ ไฟล์ชุดนี้นะครับ ก็จะอยู่ใน library ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ example นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับ เข้าไปนะครับ ตัวโปรแกรมที่จะใช้นะครับ จะเป็น DS3231 แล้วก็ Setup Time นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นตัวแรก หลังจากเรา Setup Time แล้วนะครับ ก็จะไปที่ DS3231 แล้วก็ Time Date ตัวนี้จะเป็นการดึงค่าของวันและเวลานะครับ เพื่อขึ้นมาใช้งาน ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าวันเวลาก่อนนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นว่า ตัวนี้นะครับผมตั้งค่าเอาไว้แล้ว สามารถใช้งานได้เลยก็คือตั้งค่า ตัวนี้ตั้งค่าเป็นวันเวลาปกตินะครับผม อันนี้คือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะเป็นเวลาครับ อันนี้ก็จะเป็นวันเดือนปีครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องมาต่อ สายไฟก่อนนะครับ ต่อสายสัญญาณก่อนให้ดูที่หน้า โปรแกรมนะครับ เขาจะบอกไว้แล้วนะครับว่า DS3231 นะครับ pin ที่ใช้ก็จะมี อนาล็อกนะครับ pin 4 และ pin 5 ส่วนขาที่ DS3231 นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมี กาวนะครับ มี VCC แล้วก็มี SCD แล้วก็ SCL นะครับ เดี๋ยวต่อ กาวกับไฟก่อนนะครับ
Pinky ring shining with the new chain. Speed through the city like I'm Bruce Wayne.
กาวแล้วก็ไฟนะครับผม ให้ต่อเข้าที่
I don't do a lot of talking, got a Batmobile I'm driving, I don't do a lot of walking.
กาวนะครับ แล้วก็ 5 โวลต์นะครับ
I don't do a lot of talking, got a Batmobile I'm driving, I don't do a lot of walking. Pinky ring shining with that new chain. Speed through the city
อีกหนึ่งชุดนะครับที่จะต่อ SDA แล้วก็ SCL นะครับ ก็จะต่อที่ พินอนาล็อกนะครับ 4 และ 5 นะครับ ต้องสังเกตด้วยนะครับ พินอนาล็อกจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ทางฝั่งนี้นะครับ พิน 4 และพิน 5
When she watch her tighten up like she rep Tennessee. Now why is that the case? You giving all that time, shit, I barely give her face. She wanna eat off me, I give her ass a paper plate.
ขา 4 นะครับ ขา 4 คือ SDA นะครับ ขา 4 สีเหลืองนะครับ SDA
Time my Chardonnay be a 7-5, Bob gave me a 7-9. That vinyl ain't got no pops. I know you won't buy the better wine.
แล้วก็ขา 5 คือ SCL นะครับ
Fucked up, got better, I got that. I don't do a lot of talking, got a Batmobile I'm driving, I don't do a lot of walking.
นะครับ หลังต่อเสร็จแล้วนะครับ ลอง เสียบโปรแกรมนะครับ ลองเสียบสายนะครับผม
I don't do a lot of talking, got a Batmobile I'm driving, I don't do a lot of walking. Pinky ring shining with that new chain, speeding through the city like I'm Bruce Wayne. Hit the dead while you driving, no waiting at the door with the heat like a domino. Holiday flying off the roof, El Geronimo. Chevy look like
หลังจากเสียบสายแล้วนะครับ ให้เราทำการตั้งค่า วันและเวลานะครับ ก่อนที่จะอัปโหลดลงบอร์ดครับ ให้มัน ตรงก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับ สมมติว่าผมจะตั้งเป็นวันศุกร์นะครับ ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผม
All that petty shit don't faze me. Hope you plan on coming
ต่อไปนะครับจะเป็นการตั้งค่าเวลานะครับผม ชั่วโมงนะครับ นาทีแล้วก็วินาที เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น
Pinky ring shining with the new chain. Speed through the city, man, you know the rest. Yeah, I don't do a lot of talking, got a Batmobile, I'm driving, I don't do a lot of walking.
แล้วก็ ประมาณ 20 แล้วก็ 30 นะครับ วันที่นะครับอยากจะตั้งเป็นวันที่ 27 นะครับผม 27 เดือน 11 ปี 2015 นะครับ หลังจากตั้งเสร็จแล้วนะครับให้ทำการอัปโหลดลงบอร์ด อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ลองเปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูนะครับ จะเห็นว่าหลังจากเปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูนะครับ ตัว Serial Monitor นะครับจะโชว์ อะไรแปลกๆนะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับ baud rate ตัวนี้นะครับมันไม่ตรงกันกับตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมตั้งเอาไว้ที่ 115200 นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น 115220 ครับ เริ่มตรงนั้นนะครับ แล้วทีนี้ วันและเวลาก็จะรัน เพิ่มไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้เราทำการตั้งค่า วันและเวลาให้กับตัว Real Time Clock ชุดนี้แล้วนะครับ DS3231 หลังจากนั้นนะครับให้ทำการ เข้าไปที่ไฟล์นะครับ example แล้วก็ DS3231 แล้วทีนี้ก็จะไปที่ time date นะครับผม ตัว time date นะครับจะมีเอาไว้สำหรับ การแสดง ค่าเวลานะครับ เพื่อที่เราสามารถดึง ค่าวันและเวลาออกไปใช้สามารถใช้งานได้นะครับ อัปโหลดลงบอร์ดเลยนะครับ ตัวนี้ อัปโหลดเสร็จนะครับ เปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูนะครับผม จะเห็นว่านะครับ ตัว Serial Monitor นะครับจะรันค่า ต่อจาก ตัวแรกที่ผมเปิด Serial Monitor ขึ้นมาให้ดูนะครับ ตัวแรกตัววินาทีจะตกที่ประมาณ 30 กว่าๆนะครับ ประมาณ 33 34 แต่ว่าหลังจากเราโหลดชุดโปรแกรมชุดนี้นะครับ คือโปรแกรมจะไม่นับใหม่นะครับ โปรแกรมจะเริ่มนับที่นับต่อเลยนะครับ นะครับ อันนี้คือการใช้งานเบื้องต้นของโมดูล Real-time Clock DS3231 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ
Hit the jab while you driving, no. Waiting at the door with the heat like I'm dominoes. Holiday, flying off the roof, yell Geronimo. Chevy look like.